วิธีทำสไลด์ให้เข้าถึงใจคนฟัง เริ่มต้นต้องคิดอย่างแรกเลยคือจัดที่ไหนสไลด์ที่เราจะใช้อะมันจะไปอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีสถานที่ที่ระบุชัดเป็นพิเศษเลยว่าวันนี้ฉันจะจัดในโรงแรมนะห้อง ballroom นะมันจะไม่เหมือนกับการที่เราทำสไลด์สำหรับการประชุมกัน 3-4 คนในห้องเล็กถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสถานที่สำคัญมาก ผู้ฟังสำคัญมาก เขาเป็นใครเขา formal ขนาดไหนอะไรยังไง เราจะได้จัดรูปแบบการทำสไลด์ให้ตรงกับเขา โดยเฉพาะในเรื่องของการจัด font type หรือว่า font size ด้วยนะคะ font type ก็คือประเภทของฟอนต์เราใช้ฟอนต์ประเภทไหน อ่านยากอ่านง่าย เราอยากจะให้มันเข้าถึงง่าย หรืออยากจะดูเท่ๆ หรือเราอยากจะดู sophisticate หรืออยากจะดูไทยๆ หรืออยากจะดูอินเตอร์ เพราะฉะนั้นการเลือก font type ดูเหมือนเรื่องเล็กๆนะคะ แต่มันให้ overall feeling ของการที่คนดูสไลด์แล้วมันรู้สึกแบบนั้น เพราะฉะนั้นทำการบ้านด้วยเรื่องฟอนต์แน่ที่สุดเลยก็คือทำให้เขาอ่านง่ายดีกว่านะคะ font size ก็สำคัญ เวลาที่เราเขียนอะไรเยอะๆ ตัวหนังสือมันจะเล็กลงถูกไหมคะ เขามีมาตรการเลยนะคะว่าคุณไม่ควรใช้ font type ต่ำกว่า 26 ทีนี้หลังๆ มันหลากหลายระหว่างไซส์นะเอาเป็นว่าเขาจะต้องเห็นฟอนต์นั้นชัดเจน ไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน และไม่ว่าห้องมันจะใหญ่ขนาดไหน เราจะต้องจินตนาการได้ว่าเฮ้ยสไลด์อันเนี้ยมันจะไปอยู่ในห้อง auditorium ใหญ่คนเป็นพันคน ในรายละเอียดทุกรายละเอียดตั้งคำถามแรกเลย ใครคือคนฟังแล้วจัดที่ไหน แล้วจัดสไลด์ตามรูปแบบนั้นก่อนค่ะ